เฮ้ย สวัสดีครับผม อยู่กับผมเอง Ken Berg ในวันนี้ผม จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการขี่มอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ครั้งแรกของผม ซึ่งแน่นอนว่าการขี่มอเตอร์ไซค์คลัตช์ครั้งแรกของผมเนี่ย ผม ไม่ได้เริ่มจาก XSR นะ แต่ผมเริ่มมาจาก Yamaha เหมือนกัน แต่ Yamaha คันนั้นคือ Yamaha X1 ซึ่งมันคือมอเตอร์ไซค์ sport moped แน่นอนว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่านอกกระแสในระดับหนึ่งเลย นะครับผม เพราะว่าผมเคยไปลองตามหามือสองถามหาคนอื่นก็เหมือนจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เห็น นั่นแหละครับผม เราจะไม่พูดเรื่องนั้น เพราะว่า Yamaha X1 มันค่อยเอาไปทำในคลิปหน้าแล้วกัน คุณช่างว่างจริงๆเนาะคิดคอนเทนต์ให้ได้อะโอเค คือ แน่นอนว่าสาเหตุในการทำคลิปของผมเนี่ย ในคลิปนี้ มันเกิดจากอะไร เกิดจากว่าผมนั้นได้ไปดูคลิปจากช่องOutdoor Channel ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องรถและมอเตอร์ไซค์ และเขาเพิ่งลงคลิปล่าสุดนะครับผม เมื่อตะกี้นี่แหละ เขาลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์ sport moped นะครับผม ที่ไม่ได้เรียกว่า sport moped สักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันหนึ่งในอันดับในนั้นก็คือ Yamaha X1 จริงๆแล้ว X1 เนี่ยมันเป็นตัว X1 รุ่นแรกนะครับผม ซึ่งจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ X1R มันจะมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลย นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ที่ผมได้ขี่ไปครั้งแรก คือผมฝึกจาก Yamaha นะ แต่ว่ารถคันนั้นมันไม่ใช่รถผม ไม่ใช่รถพ่อผม ไม่ใช่รถแม่ผม แต่ว่ามันเป็นรถของเพื่อนข้างบ้านคนหนึ่ง เขาก็เป็น ก็ลูกที่ก็ใจดีนะเขาเพราะว่าผมก็คุยกับเขาอยู่ ก็ตอนนั้นตอนเด็กๆผมก็ไปเล่นบ้านเขาจน ลูกบ้านเขาไป เล่นบอลไปเล่นบาสก็รู้จักคุยกันสนิทอยู่ นั่นแหละ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงม.4 ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปสอบใบขับขี่ที แน่นอนตอนนี้ผมได้แล้วในปัจจุบันนะครับผม ถ้าคุณเห็นในคลิปที่ว่าผมหายไปไหนอ่ะ คุณก็จะเห็น นะครับผม แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีที แล้วก็ยังไม่มี Yamaha XSR ด้วยนะ ตอนนั้นยังไม่มีเลย แน่นอนว่าตอนนั้นมันเป็นตอนที่ผมอยากหามอเตอร์ไซค์มี ผมอยากลองแบบขี่มีคลัตช์ดู เพราะว่า ตอนนั้นผมขี่Honda Super Cub รถแม่ผมเป็นแล้วไงแบบเฮ้ย ขี่แบบมีเกียร์วนแล้ว เอาเกียร์แบบคลัตช์มือเลยอะไรเงี้ย แต่แบบไม่รู้ว่าจะไป ตอนแรกอะขอพ่อแล้วว่าจะขอโซนิก แต่ตอนนั้นอะผมยังไม่ได้คิดแบบจริงจังว่าจะซื้อนะ แต่ผมแบบบอกพ่อก่อนว่าพ่อผมขอซื้อโซนิกได้ไหมพ่อบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาผมก็แบบก็ได้อะก็ตามภาษาเด็กที่แบบไม่อยากมีปัญหา นะเราไม่ใช่เด็กมีปัญหาที่แบบจะไปโวยวายอะไรมันก็ไม่เข้าเรื่อง โอเค นั่นแหละ หลังจากนั้นอ่ะผมก็ได้ ไปเจอยามาฮ่า X1 ของลุงแกตอนนั้นลุงแกเขาเหมือน เพิ่งซื้อมามั้งจำไม่ผิดแกเหมือนเพิ่งซื้อมาแล้วก็ เอามาขับดูผมก็มันก็แบบเฮ้ยสวยดีนะ แบบโอ้สวยจัง แต่แบบมันด้วยความที่ว่ายามาฮ่า X1 อ่ะมันจะมีรูปทรงที่มันดูอวบอันเนี่ยเรียกว่ามันอวบอันมากกว่าโซนิก125อีกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งรถมีหน้ามีนวลอ่ะมีน้ำมีนวลแบบ เอ้ยแบบเราก็น่าจะขี่ได้อยู่อ่ะ ก็เลยผมไปลองขอเขาไปลองขอขี่แรกๆผมก็คิดว่าเขาคงไม่ให้ขี่หรอก นั่นแหละ แล้วผมไปขอว่าสวัสดีครับลุงเขาก็โอ้สวัสดีหนุ่มเป็นไรเงาไงหนุ่มเป็นไงอ่ะ โอ้สบายดีไหมเรานี่โตขึ้นเยอะเลยนะอยู่ม.4 แล้วป่ะนี่โอ้ใช่ครับผม แล้วผมก็ถามไปเลยว่า ลุงครับผมพอจะยืมรถลุงไปขี่มีคลัตช์ได้ไหมเขาบอกโอ้ได้เลยได้เลยลุงแกแบบเข้าใจดีนะก็บอกโอ้ก็ได้นะก็ได้เลย ก็นะแบบเป็นผู้ชายก็อยากขี่มีคลัตช์เป็นธรรมดาเข้าใจเข้าใจก็ แกก็เข้าใจจริงๆนั่นแหละ แน่นอนว่าครั้งแรกในการขับของผมเนี่ยก็ <laughs> คิดจากสภาพก็คือ แค่ออกตัวยังออกตัวไม่ได้เลยตอนนั้นแบบไม่รู้แม้แต่กระทั่งวิธีออกตัว แต่คือปัจจุบันเนี่ยผมเริ่ม พอขี่ตัว XFR เหยียบแม่งเจ็บแข้งไตวงเลยกู ไอ้โอเคนั่นแหละผมนั้นก็ได้ขี่ของแกแบบ 2-3 วันตอนนั้น ขี่แบบดังติดติดดับดับนะแบบโอ้โห ตอนนั้นผมก็ท้อแล้วโอ้ยมันยากจริงยุคนี้ขี่แบบขี่เว็บก็ได้วะแม่งซื้อเว็บมาแต่งดีกว่า แต่แบบใจหนึ่งมันก็รู้สึกว่า มันก็ได้แหละแต่แบบ มันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยพอมันต้องใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆผมก็แบบเราก็เริ่มพยายามกลับจังหวะคลัตช์ดูใน YouTube ดูอะไรตามปกติอะดูก่อนขับขี่มีคลัตช์ กบเกียร์ยังไงเปลี่ยนเกียร์ยังไง ใช้เกียร์ในช่วงไหนที่เหมาะสมในการเข้าโค้งการกลับรถ หรืออะไรพวกเนี้ยซึ่งผมก็ดูศึกษาระดับหนึ่ง แล้วก็เอามาลองกับรุ่นลุงเขาซึ่งแน่นอนว่า ลองไปก็เริ่มเป็นขึ้นมามั่งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแบบเหมือนตอนนี้นะตอนนี้ผมเริ่มขับแบบเริ่มเป็นขึ้นมามั่งเริ่มเป็นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เพราะว่า ผมสามารถขับได้เต็มที่เพราะมันเป็นรถผมไงเพราะว่า รถที่ผมยืมอ่ะคือยามาฮ่า X1 อ่ะผมยืมเขามาขี่ผมไม่อยากขี่เยอะก็เกรงใจมันเป็นรถเขาอ่ะ เพราะถ้าเกิดผมไปทำรถเขาพังก็ มีหวังได้จ่ายค่าซ่อมระยะยาวอ่ะกูก็ไม่ไหว นั่นแหละ แล้วก็แบบ สักพักอ่ะผมก็เริ่มขี่เป็นขึ้นมามั่งอ่ะแบบขี่ไปนู่นไปนี่ไปได้แล้วมั่งแล้วก็เริ่มขี่มาถึงบ้านตบเกียร์เอ็น เขาก็ชมว่า ก็ขี่เป็นนี่ นี่ว่าถ้าอนาคตจะซื้อโซนิกเลยก็ได้นะแบบซื้อโซนิกเนี่ยประมาณแบบนี้ก็เหมาะกับเองอยู่นะอะไรประมาณนี้ผมก็แบบโอ้ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้จริงจังว่าจะเลือกอะ เพราะว่าพ่อยังไม่ค่อยอยากให้ซื้อ นั่นแหละ พอมันมีช่วงหนึ่ง นี่คือผมก็ผ่านไปเรื่อยๆจนพ่อผมรู้ว่าผมก็ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะก็เขาบอกว่าเขามองว่าแบบเฮ้ยมันไปรบกวนเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆมันถูกไหมแต่ว่า กูไม่ฟังไงคือใจกูอยากจะขี่มีคลัตช์ให้ได้อะ แล้วก็แบบพ่อก็แบบ แต่มึงเลยกูปวดหัวเลย จนแบบพ่อผมบอกก็ได้แต่อย่าทำให้รถเขาพังก็พอ ผมก็โอเคก็นั่นแหละสุดท้ายก็ยืมขับมาซ้อม ช่วงนั้นม.4 เทอมไหนวะเทอมหนึ่งนั่นแหละผมก็ขี่ได้สักพักขี่เรื่อยๆเลยขี่เรื่อยๆปุ๊บแบบ ขี่ไปเริ่มชินละเริ่มชินกันนิดแล้วก็ ก็ยังขี่ปกติแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ไปยืมเขาขี่แล้วเพราะว่าผมมีของตัวเองแล้วนะ นั่นแหละครับผมแต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผมนั้นไม่กล้าไปยืมรถเขาอีกอ่ะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่อยากยืมรถอีกเลย แต่ผมบอกไม่ได้ผมบอกดังๆไม่ได้ว่า ทำไมผมถึงไม่อยากยืมรถลุงแกอีกเลย เหตุผลเนี่ยมันง่ายมากเลยนะแต่ว่า นั่นเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยอ่ะวันนั้นมันเป็นวันปกติซึ่งตอนนั้นอ่ะลุงแกเขาอ่ะจะออกไปข้างนอก ซึ่งผมอ่ะจะไปขอยืมรถปกติอ่ะ ซึ่งเขาก็แบบเขาไว้ใจแล้วว่าแบบวันนี้มันไม่ทำแบบโอ้ไม่ทำแบบ ไม่ขโมยรถอะไรเงี้ยคือเชื่อใจแล้วว่าแบบ ก็เด็กมันดีก็แบบเขาบอกว่าโอเคยืมได้ยืมได้ขับระวังด้วยแล้วกันนะอย่าลืมอย่าประมาทอะไรเงี้ยเขาก็สอนผมเตือนผมตลอดแหละผมก็โอเค ผมใส่หมวกกันน็อกพร้อมเลยใส่หมวกกันน็อกใส่ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมสตาร์ทรถ เพราะว่าตัว Yamaha X1 เนี่ยมันเป็นสตาร์ทเท้านะมันไม่ใช่สตาร์ทมือมันไม่มีเลยแหละ พอมันสตาร์ทเท้ามันก็จะลำบากหน่อยสตาร์ท 2-3 ทีแม่งโคตรเป็น feel ที่ผมแบบ กูชอบอ่ะกูชอบสตาร์ทเท้าอ่ะ คือมันต้องรู้ว่ามันต้องมีจังหวะ แล้วบวกกับว่าไอ้ Yamaha X1 มันเป็นรถคาบูอยู่แล้วอ่ะ มันยิ่งสตาร์ทยากอีกอ่ะ โคตรเหี้ยเลยตอนนั้นนั่นแหละผมสตาร์ทไปใช่ไหม ขี่ไปได้สักพักขี่ไป 2-3 รอบอ่ะขี่ไปกับ ตอนนั้นเด็กมันมาพอดีเด็กมันก็ไปขี่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็ไปพาไปขี่กันโอ้โหกูขี่มีคลัตช์โอ้โหกูมั่นใจเลยกูขี่แบบดีๆใช่ไหม จู่ๆก็แบบจู่ๆไม่รู้บันดาลบ้าอะไรก็ไม่รู้อยู่รถก็ดับเฉย น่าว่าน้ำมันน่าจะหมดด้วยตอนนั้น แล้วตอนนั้นผมก็แบบยังไม่รู้ไงแบบเอ๊ะน้ำมันหมดแล้ววะก็ไม่ได้คิดอะไรก็ กดเข้าเกียร์ N ก่อนกดเข้าเกียร์ N เสร็จปุ๊บก็จะสตาร์ทใหม่รอบ สตาร์ทกี่ทีแม่งไม่ติดเลยกูสตาร์ทแบบกึก หนึ่ง กึกสองแคลง ใช่เสียงเหี้ยนะครั้งที่3อ่ะมันมีเสียงเหี้ยนี่ออกมากูแบบ ฮะ ผมแบบต้องไปหันดูคันสตาร์ทแบบ <sighs> ชิบหายแล้ว มึงคิดว่าเป็นยังไงต่อจากนี้ล่ะไอ้เหี้ยคันสตาร์ทแม่งหักไม่ใช่หักธรรมดามันแตกลงมาเลยอ่ะเกร็งว่าเสียงแบบชิบหายแล้วไงแล้วปัญหาคือ ตอนนั้นอ่ะลุงแกก็บอกว่าจะไปข้างนอกใช่ไหมแต่เหมือนแกยังไม่ไปทีเพราะว่าแกไปธุระที่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนจะไปข้างนอก ซึ่งตอนนั้นอ่ะ กูอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่ใกล้กับแกห่างไม่กี่กิโลแบบไม่ห่างกันไม่ได้ห่างกันมากเลยแต่มันแบบโอ้โห โคตรมันไลเลย แล้วผมมาก็เลยต้องเดินไปบอกความจริงกับแกว่าลุงครับคือผมทำรถคันสตาร์ทของลุงหักครับ คือสีหน้ากูตอนนั้นแบบรู้สึกผีเหี้ยเลย แล้วแบบกูแบบใจเองว่ากูรู้ว่าลุงแกจะใจดีแหละแต่กูคิดว่าบางทีสิ่งที่กูทำมาจะไม่โอเคอะแบบกูทำรถเขาพังอะคือเครื่องไม่ได้พังนะแต่คันสตาร์ทอะมันหักมันไม่ใช่หักหรอกแต่มันแตกเลยอะ คือแค่ว่าคันสตาร์ทมันพังนะ ซึ่งลุงแกก็มาดูสภาพแล้ว แล้ว เครื่องยนต์ยังปกติ โอเอียเอ็นแล้วเกียร์โอเค ก็เขาลุงก็ถามว่าคันสตาร์ทหักอย่างเดียวเหรอผมบอกว่าใช่ครับ เพราะว่า แต่น้อยก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคขออภัยด้วยที่หายไปนานใช่หลังจากที่ว่าแกก็เช็คสภาพรถว่ามันมีอะไรพังมั่งไหมซึ่งแน่นอนว่ามันแค่คันสตาร์ทหักอย่างเดียวซึ่งเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงไม่ถือสาหรอก ก็แบบลุงแกก็คงจะเข้าใจเลยแบบว่ารถมันเก่าแล้วแหละบางทีหรือไม่เด็กก็สตาร์ทแรงเกินอะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้ว่าอะไร จนกูรู้สึกว่าตอนนั้นแบบไอ้เชี่ยกูรู้สึกผิดเหี้ยเลยอะ <laughs> ทุกวันนี้กูไม่กล้าไปเจอหน้าแกเลยแบบความรู้สึกผิดในตอนนั้นมันยังมีอยู่นะแต่ว่าผมก็พยายามทำใจอะยอมรับความจริงกูผิดอะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารถลุงอะเข็นกลับบ้านก่อนแล้วกันผมก็กูก็เข็นกลับอะเข็นกลับปุ๊บ เสร็จ ผม กลับเข้าบ้าน แม่สังเกตแบบผมเข้าบ้านปกติแต่แม่เหมือนแม่มองว่ามีพิรุธอะไรหรือเปล่าเนี่ยกูบอกไม่มีแม่ไม่มีซึ่งแม่ผมก็ไม่ได้ถามอะไรต่อจากนั้นแต่กูก็ไม่อยากบอกแม่เหมือนกันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่กูได้โกรธหนักกว่าเก่าอะ คือแบบอะไรที่เหี้ยมากเลยไอ้สัส โอเค ผมก็จะขอ เตือนอย่างนึงนะคือ ถ้าแนะนำได้อะคุณ อย่าไปยืมรถคนอื่นมาขี่ดีกว่า อันนี้ผมบอกเลยอย่ายืมรถคนอื่นมาขี่ถ้าเกิดพังขึ้นมา เขาอาจจะให้คุณจ่ายค่าเสียหายนะคือผมโชคดีที่ว่าเคสว่าลุงคนเนี้ยลุงเขาเป็นคนใจดีเขาก็แบบ เขาไม่ได้เอาเรื่องเยอะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำรถเขาแบบล้มคว่ำแบบมันก็ไม่ใช่ แค่คันสตาร์ทหักก็ยังโชคดีไปแค่ไหนแล้วอะ ถ้าผมเจอคนที่แบบโอ้โหใจร้ายจะเจอแบบ เจอแบบโหดๆกูก็ตายนะไอ้เหี้ยโดนเก็บยับๆอะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ Yamaha X1 คันนั้นเขาก็ไม่ได้ขายทีนะ แถมเขาเปลี่ยนคันสตาร์ทใหม่แล้ว ซึ่งผมก็คิดว่ากูคงจะไม่ไปแตะรถนั้นอีกอะ มันก็เป็นรถที่ดีและก็แย่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมก็ต้องยอมรับอย่างนั้น นะครับผม แน่นอนว่า คลิปนี้ ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม ใช่ แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า Yamaha X1 น่ะมันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมแบบ อยากมี Sonic นะ อยากมี Sonic อยากมี Exciter แต่กูจบกับ XSR ไปแล้วอะ <laughs> กูก็ต้องทำใจ คือคิดว่าจะขายนะ จะขายมือสองแล้วก็ไปซื้อ Exciter มาขับดีกว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่า มันใช้งานได้ง่ายกว่า คือด้วยความที่ว่ามันถังน้ำมันแค่ประมาณ 5 ลิตรก็จริงอะแต่ สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคอะ เอ้ย ถ้าตัว 150 อาจจะ 4.2 ลิตรใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ส่วนตัว 155 จะเป็น 5.4 ลิตร ก็เยอะนะสำหรับผม ผมมองว่าเยอะแล้วอะ แต่ว่านี่ 10 ลิตรคือแบบ มันก็คิดอีกทีว่ามันก็เยอะเกินอะ มันเยอะไหมเยอะได้ เยอะ เยอะ แต่ว่ามันดีไหมดี แต่ มันไม่ได้คล่องตัวตลอดอะ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าผม เคยบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกรถให้เหมาะสมกับตัวเราอะ มันจะมีเรื่องนึงคือ ความเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องความคล่องตัวเนี่ย ความคล่องตัวเนี่ย จริงๆแล้วอะ รถที่มีถังน้ำมันอะ มันไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นนะ แต่ผมมองว่าพวกเวฟ พวกโซนิก เรดเดอร์ พวกแลมเบตต้า เวสป้า ไม่ อันนั้นไม่ อันนั้นแพงไป แต่ถ้าเป็นพวกแบบ แกรนฟิลาโน่ อะไรพวกเนี้ย คือมันยังแบบ มันขับง่ายกว่า มันมุดง่ายกว่า เพราะว่า มันเป็นเรื่องของความคล่องตัวที่ความเล็กของตัวรถที่ถังน้ำมันมันไม่ใหญ่ไปให้เราต้องหนีเกาะถัง บางทีแบบมันหนีบเกาะถังนานๆมันก็ขิดได้เหมือนกันนะ แล้วมันก็ นั่นแหละ ผมก็คงต้องพูดเพียงเท่านี้ นะครับผม ถึงผมจะยอมรับว่าผมอยากได้มากแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้ว เราก็คงต้องชอบในสิ่งที่มีต่อไป แต่ถ้าสักวันผมโตเป็นผู้ใหญ่ผมคงจะขาย เพราะรู้ว่าตัวเองก็ไม่ได้ชอบมอเตอร์ไซค์ถังหน้า จริงๆ ผมอาจจะไม่ได้ชอบมอเตอร์ไซค์แบบถังหน้าอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมอาจจะชอบแบบรถแบบสปอร์ตโมเปดไม่ก็พวกแบบ รถกระเทยอ่ะผมอาจจะชอบแบบนั้นมากกว่า คือความชอบมันเปลี่ยนในทุกเมื่อนะ อันนี้ผมพูดจริง ความชอบอ่ะ มึงชอบได้ แต่ถ้า บางทีมันก็เปลี่ยนทุกเมื่อเหมือนกันแหละ ครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ